สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ ก็เป็นช่วงยามเย็นนะครับ มาเดินเล่นด้านหน้า แล้วก็กำลังนึกว่าจะทำยังไงถึงจะมองภาพออกว่าจุดที่เราวางตำแหน่งฐานพระเนี่ย วางเสร็จแล้วเนี่ย การที่เราเดินไปทางซ้ายทางขวา แล้วฐานพระที่เห็นเนี่ยจะมีเป็นลักษณะยังไงบ้าง ก็นึกได้ว่า มีล้อยางรถยนต์อยู่4ล้อ ก็เลยลองมาวาง mark จุดนะ FC เป็นอุปกรณ์ mark จุด ส่วนถังนี่เป็นถังน้ำนะครับ ก็ลอง mark จุดดูว่า พอเราตั้งตรงนี้นะแล้วเนี่ย เวลาที่เราเดินไปเดินมาซ้ายขวาเนี่ย จะมีการเขาเรียกว่า กีดขวางอะไรไหม เดินไปรอบๆ จะเป็นยังไงนะครับ เมย์มีข่าวว่ามีรายการจะมาสัมภาษณ์น้องเมย์เหรอ เล่าให้ FC ฟังหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้น
ได้ได้ เขาบอกว่าเขาจะมาสัมภาษณ์ที่บ้านเลยนะ
<laughs>
ก็คือเมื่อประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เดือนนิดๆนี่แหละ มีรายการหนึ่งเป็นรายการของ ดาราท่านหนึ่งนะคะ
ยอม เป็นข้าวมันไก่
แต่เป็นของภรรยาของคุณเจมส์เรืองศักดิ์เนาะก็คือ มีเขาเรียกว่ารายการสักวันฉันจะเป็นแม่นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับแม่แม่ที่มีลูกยากนะคะ ในเคสของมีลูกยากนะ ทีนี้ เมย์ก็ไม่ปฏิเสธนะ แล้วเมย์ก็ไม่ได้แบบประมาณว่าได้ค่าสปอนเซอร์อะไรนะคะในการซื้อสินค้าของเขาเนาะ
อ่าฮะ แต่เราซื้อสินค้าเข้ามาอยู่ก่อนแล้ว
ใช่ เมย์ก็กินของแฟนภรรยาคุณเจมส์เรืองศักดิ์เนี่ยแหละมาหลายเดือนเนาะช่วงที่เมย์เตรียมตัว แล้วทีเนี้ยเมย์ ทำ ICSI ครั้งแรกเราก็ติดนะคะ ทางรายการอ่ะ ก็ให้แอดมินโทรมาบอกว่า พอดีอยากจะสัมภาษณ์คุณแม่ตอนแรกเนาะตอนแรกก็โทรมาก่อนบอกว่าอยากจะสัมภาษณ์คุณแม่ แบบว่าวิดีโอคอลนะคะแต่ว่า ด้วยตอนนั้นเนี่ยอาการเมย์ร่อแร่มาก <laughs> คือสภาพเมย์ตอนนั้นอะคือแพ้ แบบว่าแพ้มากแบบหายใจแบบว่า คือมันแพ้ท้องมากค่ะ ก็เลยบอกเขาว่า ยินดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าคือช่วงนั้นอะแพ้ท้องมากแล้วก็รู้สึก ไม่ไหวจริงๆ ก็เลยบอกว่าขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมคะแต่ว่าตกลงอยู่ตกลงอยู่ค่ะว่าจะให้แบบว่า ให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้นะคะก็ผ่านมาประมาณเดือนนึงนี่แหละ เขาก็โทรมา แอดมินก็โทรมาบอกว่าคุณแม่คะเป็นยังไงบ้างคือ อยากจะสัมภาษณ์แบบว่าไปหาที่บ้านเลย
โอ้โห มาหาที่บ้านเลย FC ทีนี้
มาหาที่บ้านเมย์ก็ตอนนั้นเมย์ก็คือตอนนี้นะคะเมย์ก็ยังบอกเขาว่า ยินดีมากๆอยู่นะแต่ว่าคือยังไม่หายแพ้ท้องเลยค่ะ หลักๆแล้วอ่ะคือมันอาจจะเบากว่าเมื่อคราวก่อนแต่ว่าช่วงเนี้ยน้ำลายมันขึ้นปากนะคะคือคุยคุยไปเนี่ยน้ำลายเนี่ยเต็มปากเลย จะสังเกตว่าเมย์จะรีบพูดเพราะว่าถ้าพูดช้าน่ะน้ำลายมันจะมาก่อน
อืม
ก็เลยบอกเขาไปว่ายังมีอาการแพ้ท้องอยู่เลยค่ะเขาก็เป็นห่วงเขาก็ถามอยู่ว่าเออเป็นยังไงบ้างแพ้ท้องยังไงก็เลยบอกเขาอาการนะคะเขาก็เลยได้แนะนำมาเนาะ ก็เลยเป็น รายการหนึ่ง นะคะในแบบให้ความรู้น่าจะเป็นความรู้เฉพาะทางของแม่ๆ
มีบุตรยาก
ที่มีบุตรยากใช่ค่ะ ก็เลย เดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่าหายแพ้ท้องแล้วอ่ะ ก็คงจะได้โทรไปนัดวันกันนะคะ อันนี้เมย์ก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ กับทางเขานะแต่ว่า ด้วยความที่เมย์ก็ไปอ่านข้อมูลหลายๆอย่างจริงๆแม่ๆเนี่ย ที่เขาท้องยากเขาก็ไม่จำเป็นต้องกินของเจ้านี้ก็ได้อาจจะเป็นเจ้าอื่นเนาะ
อืม
แต่ด้วยความที่เมย์ก็หาความรู้มาอะไรอย่างเงี้ย ฟังฟังมาแล้วเมย์รู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าสะดวกแล้วกัน
ให้ข้อมูลครบ
สะดวก ให้ข้อมูลตามนี้แล้วก็เมย์ก็ขี้เกียจไปสั่งตามร้านนู้นร้านนี้เนาะก็คือสั่งกับเขาทีเดียว
อืม
ส่วนมากก็คือจะกินของเขาเนี่ยแหละที่เป็นพวกอาหารเสริมของเขา
อืม ตอนที่เมย์บอกว่าเมย์กินของแฟนของคุณเจมส์เนี่ยพี่ก็ นึกถึงตอนที่ผมเรียนสมัย มัธยมตลอด FC มัธยมต้นมัธยมปลายนี่แหละก็จะได้ยินเพลง คุณเจมส์เนี่ยร้องเพลงข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่แค่เมย์กินนะเมย์ก็ให้พี่เหน่งกินนะคะ
ผมก็กินของเขาด้วย
พี่เหน่งเนี่ยคือเมย์ให้กินก่อน3 เดือนเลยนะ
อืม
ก่อนที่จะแบบว่าไปแบบเพาะเชื้อนะคะ มันก็จะเป็น พวกบำรุงผู้ชายโดยเฉพาะเลยที่เป็นแบบสารอาหารเนาะ
อืมใช่ใช่
อืม ก็
ก็ ประมาณนี้
จริงๆก็จะพูดว่าทำอีกซี่ครั้งแรกติดแล้วมันเหมือนกับง่ายเนาะแต่จริงๆแล้วอะ ตัวเมย์เองอะวางแผนมานานนานมากเลยนะคะ จริงๆมันไม่ใช่แค่3 เดือนนะหรือว่า6 เดือนนะคะ
โอ้ เราเตรียมตัวมานานมาก
จริงๆก่อนหน้านั้นนะที่พยายามจะมีอะก็ได้ศึกษาข้อมูลแต่ด้วยความที่ อุปสรรคหลายๆอย่างเนาะอย่างเช่นอุปสรรคหลักๆเลยอะคือมันเป็นวิถีชีวิตในการกินการอยู่ของเราที่มัน
อืม ใช่ใช่
ไม่ได้เอื้อกับการมีลูกง่ายอะค่ะ <laughs> แล้วก็ในการกินพวกของมีประโยชน์เมย์บอกตรงเมย์ไม่ค่อยได้กินเนาะแล้วบางทีอะ การที่ต้องเปลี่ยนตัวเองมากินของมีประโยชน์มันไม่สามารถที่จะทำในวันอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเมย์ก็ยังไม่ชินนะคะเดือนหนึ่งบางทีเมย์กินของมีประโยชน์นะ
อือฮึ อืม
หลังจากเดือนหนึ่งก็ตาบะแตกไปเลยนะคือกินของที่แบบ
ขนม
ว่า <laughs> ที่ตัวเองชอบไปเลยนะมันก็ค่อนข้างเคยปรับมาเป็นปีแล้วนะคะ เคยปรับมางี้มันก็ยังกลับมาที่เดิมเนาะ แต่ทีเนี้ยโดยองค์รวมของการที่แบบจะเอื้อกับการที่จะมีบุตรได้ง่ายอ่ะมันขึ้นอยู่กับหนึ่งคือการกิน การนอนแล้วก็เรื่องความเครียด ซึ่ง มันต้อง balance ทั้ง3อย่างอ่ะให้มัน balance กันอ่ะ แล้วช่วงที่เมย์เตรียมตัวก่อน ICSI อะค่ะประมาณ6เดือนเนาะ เมย์อะต้องพยายามทำ3อย่างเนี้ยให้ไม่เครียดด้วยนะแต่พยายามปรับตัวเองมาเรื่อยๆจนรู้ว่าช่วงนั้นอะที่เราไปทำ ICSI มันคือช่วงที่ร่างกายเราพร้อมที่สุดแล้วในการใส่ตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีช่วงไหนพร้อมกว่านี้อีกแล้ว <laughs> เพราะว่ามันคือการที่บอกพี่เหน่งว่าพี่เหน่งหนูขอทำงานลดลงนะ <laughs> คือแทบจะไม่ได้ทำงานเลยเพราะว่าเราพยายาม balance การกินความเครียดแล้วก็
อืม
การนอนเพื่อที่จะทำให้ฮอร์โมนของร่างกายเราอะค่ะเสถียร ไม่ขึ้นลงอย่างเงี้ยเพราะว่าการมีลูกยากก็คืออาจจะเป็นด้วยเรื่องฮอร์โมนที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะจาก3อย่างตรงนี้แหละ
อืม อืม
ถ้าใครแบบว่าลองศึกษาดูแบบมีเป็นเคสเดียวกับเมียก็จะประมาณนี้แหละข้อมูลซึ่งบางท่านเขาก็จะไปกินพวกอาหารเสริมหรือว่ารักษาตามที่อื่นๆอ่ะมีเยอะมากเลยนะคะแต่ส่วนมากอ่ะหลักๆอ่ะมันจะเป็นเรื่อง3จุดนี้
ใช่ หลายจุด ใช่ใช่
น้ำลายขึ้นปาก คือบางทีเมย์ก็กลัวว่ารายการเขามาสัมภาษณ์เมย์มันอาจจะเกิน8นาทีไงอันเนี้ยคือแบบว่าเมย์ก็รีบพูดเนาะภายใน8นาที กลัวเขาจะรำคาญแล้วบางทีเราก็ บางทีอาการมันก็มา เหมือนกับว่ามันมาไม่ได้มีอย่างตอนเย็นอย่างเงี้ยเป็นเวลาที่แน่นอนเราก็ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้หายเป็นแบบปิดทิ้งอ่ะมันก็กลัวเป็นในช่วงที่เขามาหาเราด้วยก็เลยบอกไปว่า ยังไม่สะดวก <laughs> ก็เลยคิดว่าไม่รู้ว่าจะหายแพ้ท้องตอนช่วงที่ไปอำนาจหรือเปล่านะคะถ้าเป็นช่วงนั้นก็คงจะได้เชิญเขาไปที่อำนาจเจริญ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อืม